สวัสดีครับผม ผมอาจารย์อาร์ตนะครับผม อยู่ในช่องอาจารย์อาร์ตพาม่วนอีกเช่นเคยครับผม อ่าวันนี้มาต่อ อี พี สองครับผมสำหรับเพลงควรฮัก <coughs> อี พี สองนะครับผมทวน อี พี แรกให้เบิ่งก่อนนะครับผม อ่า อี พี สอง อี พี หนึ่งถึงนี่นะครับผม ต่อไป อี พี สองครับผมมาเบิ่งครับผมอ้าวลืมบอกไป ตั้งสายมีลามีเอมิเนอร์ธรรมดาเลยนะครับผม มาครับ อี พี สองครับผมสิขึ้นตรงนี้ นี่ อี พี อี พี แรกเขาสิเล่นมาถึงตรงนี้แม่นบ่ มันนี่ต่อ อี พี สองครับผม อ่า ซอนลาเลโด ซอนลาเลโดเนี่ยดีดซอนลา เลนี่ดีดโดตบเลครับผม แต่ใส่นิ้วนางครับผมนิ้วนางนิ้วนางขยับไป นิ้วนางดีดโดก่อนแล้วก็ นี่ แล้วก็เลื่อนไปนะครับผมเลื่อน ประมาณนี้ครับ เลโดโดนี่สิดีดลาตบโดครับผม แล้วก็กอปิกนะครับผม ซอนลาเลโด ซอนลาเลโด โดโดสองครั้งนะครับผม <coughs> อ่าไปวรรคต่อไปนะครับผม อ่า ลาซอนลาซอนลาโดซอนซอน ลาซอนลาซอนลาโดซอนซอน ประมาณนี้ครับผมซอนซอนลาเลโด โด ลาซอนลาซอนลาโดซอนซอน อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ไปวรรคต่อไปครับผม อ่า มีลาซอนมีเลโดเรมีซอนมีเลซอน อ่า หลังจากที่เขามาจั่งซี้ มีลาซอนมีเรโดเรมีซอนเร มีซอนมีเรซอน นี่คือวรรคต่อไปนะครับผม มีลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรซอน ไปวรรคต่อไปครับผม อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยซอนลาเลโด โด อ่าแล้วก็เหมือนเดิม อ่าเหมือนเหมือนเดิมมาถึงตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้ เลมีเรโด อ่าสิเล่นเหมือนเดิมนะครับผมแต่แต่ตอนสุดท้ายนี่สิเป็นเลมีเรโด เดี๋ยวผมเล่นให้เบิ่งนะครับผม จากจากวรรคแรกเลย อ่ามีสองวรรคแต่วรรคสองนี่สิเป็น เลมีเรโด วรรคแรกสิเป็น มีเรซอนประมาณนี้นะครับผม สำหรับ อี พี สอง ให้ไปสอบกันประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้อย่าสำหรับมื้อนี้กับมีประมาณนี้คันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆนำนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปซ้อมกันนะครับผมเดี๋ยวก็ได้ กามีส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม